ย
มาแล้วจ้าก็อดวาเล่ โคราสุ มานาโซน น้องเพลงไทย โอ้ทาราป่าด้วย งานหยาบ e สปอร์ตเกมมิ่ง
อืม
แต่ไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะเราแรงไง น้องใหญ่ เราเน้นแรง เราเรียกรักเก่ง
ใช่
Let's go
เราขึ้นของผิดไงถ่ายทันไหมวะทัน
ทำไมกูดาวกูสูง ให้ตายเถอะ
อ๋อไอ้เหี้ยแรงยี่ผายทีนี้
เทรดได้น้องแต่พี่ขึ้นไป
She was always warding off
จบ
เทรดยากอะไรพี่ พี่เวลสองแล้วนะน้อง
มาแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็สองแล้ว
โอ้ยแต่มันมีเพื่อนอะ
แต่เรามุ่งไงน้องชาย เราจะเอาไง
No worries. I'm here. Part your leaves and show the path.
เออ
อาแน่ อาแน่ เล่นมากมาก ป่ามงโดนแล้วนั่นน่ะ
รับเพื่อน อะไร
พี่โบ พี่โบไปไหน
พี่มารับรอเลี้ยวน้องชาย
โอ้โหไปรับเมดเหรอฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีเจ็บอยู่
มีฮิว มีฮิว เล่นไหว อีซี่ ขอดมหน่อย จะเอาลูกดาว อุ๊ย อุ๊ย พอมาน้องชาย ไอ้นั่นยังไม่อันตินะเว้ย
ไม่กลัว
ไอ้นั่นยังไม่อันตินะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ สกอย
อ่า
สกอย <laughs> เรียกสกอย
มันเวลสี่แล้วเหรอเวลสามอยู่เลย
แล้วไงพวกกูจะตีไอ้สัส
แล้วเพนมาเล่นฝั่งทาร่างอีก
แล้วรีบอันตีไปเสียอันตีเนี่ย
โอ้ย
ชิบหายแล้วน้องชาย ถอยเลยถอยเลย
ทิ้งเวลาให้กูเติบโตบ้าง
และเป็นฉันหรือเปล่าอุ้ยยังรอดอยู่เป็นไงเราดึงมาให้เพื่อนเอามังกรไงน้องชาย
เราดึงสเปซไงพี่โบ
เออของแท้นะเราไม่รู้เรื่องเลยว่าเพื่อนเอามังกรเมื่อกี้กูตายอย่างเดียวเลยช็อตเมื่อกี้
เออ อืม หันมายังโอ้โหหันมายังตกใจอยู่เลยว่าเอาตอนไหน
<laughs>
กูกับรอเลี้ยวไปอยู่สองคนอ่ะ
กูมุ่งหนีจัดอะช็อตเมื่อกี้กูไม่ได้รู้เลยว่าเพื่อนเอามังกร
เออ โฟกัสชิกซี่จัดอะ
<laughs> ไอ้เหี้ย เอาฮา อ่ะรอเลี้ยวกูพร้อมกระโดดโลดเต้นแล้ว นี่ไงโดนไปดิ อุ้ยยกสอง แล้วยังไง แล้วยังไง แล้วทำไม
ถ้าอาญาเสียอามาตะไง
เออเรียบร้อยไงจังหวะนี้ อ้าวกลายเป็นกูเจ็บไง
แล้วทาร่ามาไง
มาทำไมก่อน พี่คิวไงน้องชาย พี่ยังรอดไงน้องชายโอ้แต่พี่เจ็บว่ะน้องชายพี่ต้องกลับอ่ะ อ๋อสบายแล้ว สบายแล้วสบายแล้วต้นเกม3 นาทีเอ้าอีห่านี่ ขอล้างก่อนยังไม่อยากห้าว
Has been defeated.
ชิบหายแล้ว พี่มาแล้วน้องชาย
แล้วฉันจะทำยังไง
พี่มาพี่มาพี่มีฮิว
กล้าไหมล่ะกล้าก็เข้ามา
พี่ไปหาปืนพี่ไปหาปืนเป็นโอกาส
อาญาไม่มีอมตะนะ
ไม่ได้
แล้วทาร่ามันเอาผมจริงไง
An ally has been defeated.
แล้วทาร่ามีว่าเพลงไง
คาบ้าน
เหี้ย
โอ้ โหเสียเยอะมากเลย
ทุกอย่างอะ
พี่เหลืออีก100พี่ได้อันนี้ละ พี่จะได้ล้างแล้ว
ด้านบนเลยพี่กำลังขึ้นไป
เออพี่แอบอยู่ อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเห็นหน้าน่ะตีสเปซ
เออ
ตีสเปซใส่
ไม่มีอันตีนะน้องชายพี่จะล้างอ่ะ
กลัวเจ็บไง
Part your leaves
เฮ้ยเฮ้ยโหอันตีเช็คยิบเลยว่ะเฮ้ย
แล้วทาร่ามาบนไง
แล้วมุ่งไงแล้วมุ่งน้องชายกูจัดไง เอามึงเข้ามาใหม่อ่ะ เข้ามาทำไมอ่ะ แล้วกูล้าง พี่กดล้างน้องชาย แล้วพี่กดล้างพี่กดฮิวไงน้องชายเป็นไง
โอ้ก็มาดิครับ
โอ้ใจครับก็
คนรับผมมีเป็นแสน
ยังไงอ่ะก็ไม่หนีอ่ะทำไม
เออ ไม่เสียฟิกด้วยอ่ะเออ
ก็ไม่หนี
ไอ้เหี้ยแม่งมุ่งจัดเลย
การเงินเป็นสิ่งสำคัญนะจำไว้
การเงินคือสิ่งสำคัญ
การเงินเป็นสิ่งสำคัญ เฮ้ยฮิวเวทกูหน่อย ฮิวเวทฮิวเวท เราสู้คาเบกูไม่ได้แล้วไงจังหวะนี้ เฮ้ยพี่มาน้องชายพี่ไม่มีล้างแล้วว่ะ
แล้วมันพาเพื่อนมาไง
พี่ไม่มีล้างแล้วน้องชายเราต้องถอยว่ะพี่ว่า น้องถอยนะ
เราต้องถอยวะพี่
พี่ไม่มีล้างแล้ว
เยอะมากเลย
ล้าง40 วิ
หาเงินหาเงิน
การเงินเป็นสิ่งสำคัญสุดยอดนี่โอ้ยเวฟอีกเวฟโอ้โหรวยเกิน ลูกชายโทนี่สตาร์ของแท้
หนำสำราญ
คล่องแท้ไปเข้ากลางยังไม่มีล้างนะล้างครึ่งนาทีมีแค่โล่ แล้วใส่ใหญ่เลยไงแล้วใส่เราเลี้ยวกูด้วยไงตรงรุ่นไงแล้วเราเลี้ยวกูตายไงชิบหายแล้ว แต่แล้วพี่อันตีไงน้องชาย แต่มันไม่ทู damage ว่ะ
แล้วผมรูดไงแล้วผมรูดอยู่ไง
ก็ยิงใหญ่เลยไงจังหวะนี้โอ้แล้วตายหมดไงแล้วฟูซิเลตไปไงจังหวะนี้ แล้วพี่ stun สองไงน้องชายพี่ stun สองไงเป็นไง เป็นไงโอ้โหพี่ stun สวยปะ
ก็ผมยิงให้หมดไง
โอ้ตอนนี้พี่ stun สวยปะน้องชาย
เออ
เอาแล้วได้บูด้วยไงโอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มาบูมาบูพี่
โอ้ยปล่อยอีกนิดนึงได้ไหม <laughs> ทรมาน
โอ้เอาเลยพี่เดี๋ยวมาติดขี้
<laughs> บูพี่ได้บูว่ะ
ผมติดขี้ขึ้นมานี่ร้องไห้เลยนะ
รีเลยกดรี
อุตส่าห์เล็งมาตั้งแต่อยู่ลอนดอน
กดรีแทบไม่ทันเลยนะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมีหวานเจี๊ยบ เล่นบนไงน้องชายทางแผนน้องชาย เขามุ่งไง
ไม่เล่นกับทาร่าแล้วเหรออาญา
เขามุ่งไงเขามุ่งไง เฮ้ยพี่ต้องออก
แล้วรอเรียกเขาไม่สนเวฟแล้วไง
ฟอตตี้ไหมน้องชาย ใช่ฟอตตี้ต้องเข้านะ อุ้ยโอ้เพลงกูดุจัดจังหวะนี้ เมดไงแล้วทาร่าเขาหัวร้อนไงเขาวิ่งเข้ามา
โซนไง
เอา ตันไปดิ เฮ้ยผ่านแล้ว เฮ้ยพี่ตายว่ะน้อง ชาย ตันไงน้องชาย
แล้วผมยิงยับเลยไง
คาเฟ่กูดุจัด คาเฟ่กูรวยไง คาเฟ่กู316ไง
การเงินเป็นสิ่งสำคัญไง
การเงินเป็นสิ่งสำคัญไงฟาร์มไงเพื่อนตายก็ฟาร์มไง ยอด อ้าวทาร่ามันห้าวอ่ะคราวนี้ไม่มีร่างทรงนะร่างทรงตายไปแล้วนะ
มาดิ
ร่างทรงตายไปแล้วนะ
กูมี ไอ้นี่นะกูมีจอก่อนนะ
ตายอันติไม่มี โอ้โหเราช็อต
กูได้จอก่อนแล้วนะ
โอ้โหพี่เสียกินชีสว่ะน้องชาย
เหลือเพลงนะพี่เพลงกับพี่พอได้ยังไม่เสีย
เออดีแล้วดีแล้ว
เราต้องล่อซื้อให้เขาเสียไว้พี่มันคือแผน
เออใช่ไหมแต่พอมึงเสียคินชีสยังเนี่ยยังไม่เสียใช่ไหม
Life is already a
ยัง
มึงไม่ต้องเสียหรอกเกมนี้
joy. Life
เอาเท่เอาเท่ นี่อะ solo queue ไง แต่เรามุ่งไงน้องชายเราอยากได้ไงเราโลภไงความโลภมันครอบงำ
เราโลกไง
เออ
แล้วเรียวม้ามาไง
ไอ้นั่นไงไอ้ทาชิไง
แล้วเพลงกูไปไง
ทาชิอ้าวได้เรียบร้อยไง
ไปแบบไม่สนอะไรเลย
ตอนนี้ออกมาแทบไม่ทันวิตีเลยน้องชาย ตีคนเดียวได้ไหม โดนฮะ
ได้ได้ได้
พอเลยเป็นไปหนึ่งที รูดไม่โดนนะ โอ้แล้วกูฮิวแรงไงกูเวทไง เวทกูแรงไง ไปแล้วเพกูไปแล้ว
โอ้ยทีนี้ดูดมาโดน ไอ้เวฟเรียวมา
ยังไม่เสียรางน้องชาย
ถ้าผมยืนตีไง
แล้วพี่สตัน3ไงน้องชายพี่กดอันตีไง
แล้วเสียอมตะไง
ตายไงไอ้ที่นั่นตายไง แล้วพี่สตันอีกแล้วน้องชาย
ยิงไม่ถึง
ทันทีทันที
แล้วผมยิงให้ได้ไง
แล้วมึงยิงฟรีไงเกิดแล้วพี่กดล้างไง แล้วพี่มีฟอร์ตี้แล้วไงรอบเนี้ย
แล้วผมฟิกยิงไงไอ้เหี้ยแต่มันสเปซใส่วะ
โอ้มึงโอ้แล้วพี่ฮิวให้อีกไง แล้วพี่สตันไปไงน้องชาย ระวังโดนยกนะ
Already a joy.
แล้วผมโอซิเลสสวนไง
ดุดุ
Greater blessing.
ดุเหลือเกิน
อุ้ย
ออกอะไรดี อาโกไหม ประกาศ
อืม
พี่มาป่ะทาชิมันต้องตุยแล้วป่ะน้องชาย พี่โดนยกเลย
ตายอยู่แล้วพี่ชะตาลิขิตให้มันตายอยู่แล้ว
สุดยอดสุดยอดโอ้โหแล้วพี่ฮิวเลือดเต็มไงเมื่อกี้มีไฟปะวะ เอ้าโอ้โหจุกจุกจุกใครวะเนี่ย พอดพอดมา
อาญาอาญา
พอดมาเร็ว เอาเปล่า
ไม่เอาแล้ว
แต่พอดบอกกูมุ่งคีไงการเงินเป็นสิ่ง
เล่นล่าดีวะแยกเล่นกับพี่พอดีวะ
การเงินเป็นสิ่งสำคัญโอ้โหพี่เลือดเต็มว่ะน้องชายเล่นได้รัวๆว่ะ พี่สตาร์ทไงน้องชาย หยอกหยอกหยอก
หายไปไหนกันหมดวะนั่นน่ะ
อยู่ข้างหลังเลย
Already a joy.
ยิงยิงนอกระยะยิงยิงยิง
An enemy has been defeated.
พี่ล้างไงน้องชายพี่กดฮิวไงน้องชายพี่ให้โล่ไง
แล้วกูมีดูใจไง
พี่ให้โล่ไงน้องชาย
แล้วกูมีดูใจไง
แล้วพี่ให้โล่ไง แล้วมันไม่ไหวไงน้องชาย โอเคเรา
แล้วกูก็พาวช็อต
แล้ววิ่งวิ่งวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนมีความเร็วมีความเร็ว
เออตอบไม่ทัน
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน เอาแล้วพี่มีฮิวไง
หนีไปไหนอะคู่เลย
เลี้ยงไว้โอ้ไม่เลี้ยงไว้วะไอ้ให้มันวิ่งหนีแล้วค่อย
ไม่เอาไม่เอา โอ้โห
โคตรหยาบเหี้ย
โคตรเลือดเย็น
อยากให้มันวิ่งมาจะเห็นหน้าคิกซี่แล้วก็ฆ่ามันเลือดเย็น เฮ้ยไม่มีล้างน้องชายนี่ไงไม่มีล้าง สตันไงน้องชายพี่สตันไง
แล้วมันฟิกเกอร์ไง
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายเฮ้ยหลบหลบหลบ อย่าโอ้เรียบร้อยทางใครทางมัน เราเรียกกูเล่นจังหวะนี้เรียกกูเล่น
เยี่ยวแม่งฝาดไป6,000อ้าวแล้วเราเรียกคุณตุ๋ยต่อ
เฮ้ยนั่นมันตายเนี่ยนะ
ช็อตนี้นะครับเขาจะเป็นบุรุษสองคนผู้ปิดเกมหรือเปล่า จาก
เฮ้ยเนี่ยทีนี้แรงว่ะแต่บอสมันไม่บอกว่ะ เรียบร้อย ลาก่อน
โอ้ยคิวดิพี่
<laughs> โอ้ยเฮีย
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเลยปล่อยเลย ผิดเหลี่ยมเลย เขาดื้อว่ะ
โอ้ยเฮีย
Life is already a joy.
ควายเอ้ยเดินมาช่วย กูแต่แรกกูว่าฆ่า
Preserving life is an even greater
ตาล่าได้เลย
เย้
blessing.
มึงโหดจังวะ
เดินแยกกันแต่แรกเลยนะประเด็น
กูเล่นเหี้ยก็ไม่รู้
กูแอบเลยกูแอบเลยไอ้เหี้ย
เออ
She was always warding off evil.
โหตัว กูนี่โหดจัดนะตัวนี้ อุ๊ยยา นี่แน่ พี่ต้องออกตัดเลือดไหมน้องชายไม่ต้องออกพี่ออก
รอบนี้กูมีดูดเลือดนะกล้าเล่นไหมล่ะ กูขึ้นเดอะบีทแม่งเลยซะ
พี่ออกตัดเลือดด้วยเป็นเปียะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
เพิ่มความมั่นใจ
Already a joy. Preserving life is an even greater blessing.
มาแล้ว วานิพก วานิพกพเนจร
รอบนี้กูไม่กลัวหรอกนะกูมีเดอะบีทนะ
อุ๊ย
Part your leaves.
อุ๊ยตันไม่โดนด้วยชิบหายแล้ว โอ้โห ทูดาเมจ ทูดาเมจ
Ally has been defeated.
ไม่เป็นไรจบแล้วจบแล้ว
เหี้ยตัวฮิวเลือดกูหายก่อน
จบแล้วจบแล้วทุกอย่างมันจบแล้วนาคิน
มันจบไปแล้วนาคิน
อุ๊ยมันจบไม่ได้ แล้วเพื่อนเข้าไปเซิร์ฟไงแล้วเขากดแข่งไงโอ้ยชิบหาย
หรือเปล่าวะ
เฮ้ยมันจะไปแล้ว
Enemy ultimate.
หนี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  หนีเร็วหนีเร็ว
โอ้ฝนแรงทำไมอ่ะ
แล้วก๊อตขึ้นไง
เดอะบีทไม่ช่วยเฮียอะไรกูเลยขอเกิดดีกว่า
วิเราเสียก๊อตว่ะน้องชาย
เสียหรือเปล่าชิลีอยู่กลางอยู่เลยทาร่าตีไม่ไหวหรอก
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
เอาหมูไปกินก่อนวะ
Let me get the buff. When there's a will, there's a way.
นี่ไงนี่ไง
Besides, you're not alone.
ทำอะไรกันครับ วิเราตีกันอยู่
20,000 20,000
แล้วพุ่งไปแล้วครับเรียบร้อย
ป้าเป็นไงล่ะ
ไม่ขาดครับ
ไปหนึ่ง โอ้ยเฮียน่าก็รักเพื่อนที่ผ่านเลย
Our Infinite Slayer is pushing.
Shut down. An enemy has been defeated.
มีล้างมีล้าง
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย เรามุ่งไงแล้วเรามุ่งไงใช่ไหม
แล้วเรามุ่งอ่ะ
คิวมาก็เก่งนี่หว่าไม่เก่งตรงไหนวะ
มันก็เก่งนะพี่ สำหรับคนเล่นเป็นนะ
ไอ้เฮียแล้วกูค้างเลยไง
แต่โบไม่ปื้อเดินเล่นกูว่ากูก็ฆ่าทาร่าได้ตอนนั้นนะเพราะกูเรียกอันตีมันได้แล้ว
どう？その目にしっかり焼き付けた？
มีการฆ่าเพื่อนไง ใช่ไหม
อ๋อพี่พอสมีตัดเลือดนี่หว่าลืมดูเลย เอ้ยแป๊บนึงทำบุญคาเฟ่ก่อน